เอ๊ะ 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 มีคนแอบจับเราด้วย มีคนแอบจับเราด้วย สวัสดีค่ะ นี่ เอ๊ะ ดู ขอให้แตะก็เอา ขอให้แตะก็เอา จะได้รู้ว่า อยู่ใช่ไหม จะได้รู้ว่าอยู่ใช่ไหม ฮะ เด็กอะ ดูสิคะ น่าสงสารมากเลย ไปสวนมากว่าจะกลับมาหาหนูอ่ะ ก็เที่ยงแล้ว ไปสวนมะม่วงมาค่ะ ปล่อยให้จีน่านอนอยู่คนเดียวตั้งนานเลย หลับแล้ว ดูเสื้อเขา <laughs> ไปเชื่อคนสวยสิ เฮ้ย ไปเชื่อคนสวยสิ ไปเชื่อคนสวยด้วยค่ะ ไปเชื่อให้คนสวยด้วยค่ะ โอ้ยมดกัดค่ะ มดกัด เด็กอ้วนค่ะ หนูมีพี่แอนนี่เป็นไอดอลนะคะ ใฝ่ฝันว่าอยากให้โตเหมือนพี่แอนนี่ค่ะ ได้ครึ่งสักพี่แอนนี่ก็ยังดีค่ะ จีน่า จีน่าคนสวย ดูท่านอน ท่าเด็กนอนดิ แอบจิ้มดีกว่า แอบจิ้มเด็กดีกว่า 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 เอ๊ะ เอ๊ะ ดูมือเล็กๆเอาแตะไว้ แตะไว้กลัวหาย อ๋อ แตะไว้กลัวหายค่ะ ขอให้แตะนิดแตะหน่อยก็ยังดีค่ะ เอ๊ะ ท่านอน ท่าก็นอน น่ารักไปไหนเนี่ย หายเร็วๆนะลูกนะ อย่าเป็นอะไรนะ ให้หายเร็วๆ ให้หายจากอาการเจ็บไข้ได้ป่วยนะลูกนะ จีน่าคนเก่ง ขอแตะได้ ขอแตะสักนิดก็ยังดี จะได้รู้ว่าอยู่ใช่ไหม ดูเขาแตะนิดแตะหน่อย อ่ะ เอาขยับให้ ขยับให้ละ ขยับให้ละ โดนยัง นอนซะลูก นอนซะ เอา นอนซะคนเก่ง เดี๋ยวเย็นๆเราค่อยไปเดินกัน อากาศมันร้อนลูก เดินข้างนอกกันนะคะ สวัสดีค่ะ กดไลค์ กดติดตามให้น้องจีน่าด้วยนะคะ แม่แม่พ่อพ่อพี่พี่ทุกคน สวัสดีค่ะ จีน่านอนก่อนนะคะ